เวลาผมดูซีรีส์อนิเมะการ์ตูนหรือไปอ่านมังงะ comic แล้วเจอสิ่งที่มันน่าสนใจ ผมสังเกตเห็นได้ครับว่าเรื่องพวกนั้นมันมักจะมาจากไม่กี่สัญชาติ อเมริกัน อังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลี จีน ไม่ค่อยได้เห็นเรื่องที่มาจากนอก 5 ประเทศนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องมันไม่น่าสนใจนะครับ คือทุกวันนี้สื่อที่เราได้รับชมมันยังไม่กว้างขวางเท่าที่เราคิด มีอยู่ช่วงหนึ่งผมไถ Netflix ไปเรื่อยๆ มันก็มีโอกาสให้ผมได้สัมผัสกับซีรีส์ประเทศอื่นบ้าง แล้วก็เจอเรื่องที่มันน่าสนใจเยอะมากครับ ลูแปง มาริแอน ลาเลวลูชองของฝรั่งเศส และแร็กนาร็อกของนอร์เวย์ โปรเทคเตอร์และครีเจอร์ของตุรกี ซึ่งการที่ผมได้เจอของที่มันน่าสนใจพวกนี้ ที่ไม่ได้มาจากประเทศยักษ์ใหญ่ มันก็ทำให้ผมสงสัยว่ามันยังมีสิ่งที่น่าสนใจมากแค่ไหนกัน และนี่แค่ในแง่ของซีรีส์และภาพยนตร์เท่านั้นครับ แต่พวกนิยายล่ะ พวกหนังสือการ์ตูนล่ะ ทุกอย่างคูณด้วยเวลา มันยังมีเพชรเม็ดงามอีกกี่เม็ดที่เรายังไม่มีโอกาสได้ค้นพบมัน ซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ผมเจออีกเม็ดหนึ่งครับ เป็นซีรีส์สัญชาติอาร์เจนตินา ชื่อ The Eternaut เป็นเรื่องที่เราจะมาดูกันในวันนี้ ฉากหน้า Eternaut มันเป็นซีรีส์ Post-Apocalyptic ครับ ที่มนุษย์ต้องเผชิญหน้ากับวิกฤต หรือมหันตภัยอะไรบางอย่างที่มันรุนแรงมากซะจนทำให้อารยธรรม และสังคมมนุษย์มันล่มสลาย ใน Eternaut มันคือภัยธรรมชาติครับ ที่อยู่ๆ มันก็มีหิมะตกลงมาทั่วบูเอนอสไอเรสช่วงกลางฤดูร้อน ก่อนที่ภายหลังจะมาทราบว่ามันเป็นไปทั่วทั้งทวีปทั่วทั้งโลก ซึ่งไอการที่หิมะตกหนักจนโลกเข้าสู่ยุคน้ำแข็ง มันก็เป็นพล็อตที่ไม่ได้ใหม่อะไรขนาดนั้นครับ เห็นมาเยอะแล้ว Snowpiercer The Day After Tomorrow ทว่าใน Eternaut มันก็ไม่ใช่หิมะธรรมดา ที่นอกจากมันจะมอบความหนาวเย็นทำให้ผู้คนต้องตายอย่างช้าๆแล้ว แต่หิมะในเรื่องนี้มันยังสามารถฆ่าชีวิตของทุกสิ่งได้ทันทีที่สัมผัสอีกด้วย ผมว่ามันเป็นการจั่วหัวซีรีส์ที่น่าสนใจมากครับ แต่ว่าส่วนที่ได้ทำให้ Eternaut มันแตกต่างมากกว่านั้น มันก็ไม่ใช่แค่หิมะมรณะนี้เท่านั้นครับ แต่ตัวมันเป็นซีรีส์3องค์ประกอบ ภัยพิบัติ การเอาชีวิตรอด และมันไซไฟครับ ที่นอกจากมนุษย์ต้องเอาชีวิตรอดจากภัยมากมายแล้ว แต่มันยังมีสิ่งอื่นเข้ามาพัวพันด้วย ที่ได้ทำให้ทุกอย่างมันยุ่งเหยิงมากขึ้นไปอีก น่าเสียดายมากครับที่หนึ่งในสิ่งที่เข้ามาพัวพันดันถูกสปอยเรียบร้อยแล้วจากชื่อไทยของตัวเรื่องเอง นักท่องเวลานิรันดร์ทำให้เราเดาได้เลยว่าหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญมันต้องมีการย้อนเวลาอย่างแน่นอน ถ้าชื่อไทยมันไม่สปอยผมว่ามันคงเซอร์ไพรส์กับตอนจบมากกว่านี้ สาธยายกันแค่นี้พอ ต่อมาเรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในซีรีส์ Eternaut กันดีกว่า Eternaut ตัวมันเป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนครับ ตัวเอกคือฮวนซาโว เขาเป็นอดีตทหาร อีกคนหนึ่งคืออัลเฟรโด หรือชื่อเล่นตาโน เป็นช่างวิศวกรรมไฟฟ้า และเพื่อนคนอื่นอีก 3 คน เพื่อนกลุ่มนี้พวกเขาจะมีกิจวัตรประจำวันอยู่ครับ นั่นคือทั้งหมดจะมารวมตัวกันที่บ้านของตาโน ล้อมวงเล่นไพ่ทุกคืนวันศุกร์ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเล่นทรูโก้กัน ซึ่งในตอนแรกทุกอย่างมันก็เป็นไปอย่างปกติครับ เป็นคืนวันศุกร์ธรรมดา เพราะว่าจู่ๆไฟฟ้าทุกอย่างมันก็ดับลง โทรศัพท์ใช้งานไม่ได้ ในตอนแรกพวกกลุ่มเพื่อนก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เนื่องจากปัญหาเรื่องไฟดับมันมีมานานมากแล้วในอาร์เจนตินา เพราะว่าจู่ๆมันก็มีอะไรบางอย่างตกลงมาจากฟ้าครับ พร้อมเห็นคนด้านนอกล้มพลุบลงไป และยิ่งเวลาผ่านไปพวกกลุ่มเพื่อนก็ยิ่งเห็นคนที่ล้มลงด้านนอกเรื่อยๆ จนเกิดเป็นความแตกตื่น หนึ่งในกลุ่มเพื่อนตัดสินใจพยายามออกจากบ้านของตาโน่เพื่อไปหาครอบครัว ใช้เสื้อคลุมกันพวกหิมะเอาไว้เหมือนกับกันฝน คิดว่ามันน่าจะช่วยได้ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดครับ ทันทีที่ออกไปเพื่อนคนนั้นก็ล้มลง เสียชีวิตทันที ทั้งหมดเชื่อว่าพวกเขาควรจะรอความช่วยเหลืออยู่ภายในบ้าน ไม่ก็รอจนกว่ามันจะเช้า คาดว่าถึงตอนนั้นหิมะมันน่าจะหยุดตกแล้ว อย่างไรก็ตามตัวซาโว เขารอนานขนาดนั้นไม่ได้ครับ เขาต้องกลับไปหาครอบครัวเช่นเดียวกัน และเตือนลูกสาวของตัวเองไม่ให้ออกด้านนอก ในตอนแรกทุกคนก็ห้ามครับ แต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ จนต้องช่วยกันเอาพวกชุดหนาๆ หน้ากากกันแก๊ส หรือถุงมือให้ซาโวสวม พยายามปิดให้มิดชิดที่สุด ไม่ให้ร่างกายสัมผัสกับหิมะโดยตรง และมันก็สำเร็จครับ ทำให้ซาโวสามารถเดินทางกลับบ้านได้ ซึ่งในตอนที่ตัวซาโวออกมาด้านนอก ทัศนียภาพที่เขาเห็นมันน่ากลัวมากครับ ผมชอบที่เขาไม่ใส่เสียงเพลง แต่ให้เราได้ยินพวกเสียงลม เสียงเท้าเหยียบหิมะ พร้อมกับเห็นศพคนมากมายนอนเกลื่อนกลาดเต็มถนน และยิ่งโหดมากๆ เมื่อตัวซาโว เขาได้เดินไปเจอรถไฟครับที่ด้านในเต็มไปด้วยผู้คนที่ยังรอดชีวิต แต่ก็เหมือนกับหนูติดจั่นไปไหนไม่ได้ และต้องทนกับความหนาวอยู่อย่างนั้น อย่าลืมไปว่าเดิมทีนี้มันหน้าร้อนครับ มันไม่มีใครพกเสื้อกันหนาวไปด้วย เรื่องเริ่มซับซ้อนยิ่งขึ้นเมื่อซาโวพบว่าลูกสาวของตนเองไม่ได้อยู่บ้านครับ แต่เธอไปพักที่บ้านเพื่อน แถมยังเกิดความวุ่นวายที่อพาร์ตเมนต์ตัวเองอีก บีบให้เขาต้องพาเมียตัวเองกลับไปที่บ้านของตาโน่ และเมื่อเวลาผ่านไป พวกกลุ่มเพื่อนก็ได้รับข้อมูลสำคัญมากมายครับ หลักๆคือเรื่องไฟฟ้า ที่มันไม่เชิงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดใช้งานไม่ได้เสียทีเดียว แต่พวกวิทยุเก่าๆ รถเก่าๆ มันยังใช้งานได้อยู่ โดยเป้าหมายของซาโวกับภรรยา ยังคงเป็นการตามหาลูกสาวตนเองครับ ซึ่งพวกเขาไม่ทราบเลยว่าเธออยู่ที่ไหน รู้แค่ว่าอยู่กับเพื่อน แต่ไม่ทราบที่อยู่ที่แน่ชัด ทำให้พวกเขาตัดสินใจออกเดินทางไปยังโรงเรียนของลูกสาว หวังหาที่อยู่ของเพื่อนเธอ แต่สุดท้ายก็ไม่เจออะไร ขณะเดียวกันทางฝั่งของตาโน่ มันจะเป็นการเอาชีวิตรอดครับ เตรียมตัวย้ายไปยังเกาะที่มีบ้านพัก หลังทราบว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นทั่วทั้งทวีป ทำให้พวกเขาไม่สามารถรอความช่วยเหลือได้ ซึ่งในช่วงท้ายของตอนที่ 3 มันคือช่วงที่เราได้ทราบสิ่งที่มัน mind blow มากๆครับ นั่นคือขั้วแม่เหล็กโลกมันได้หายไป อิงจากที่เข็มทิศมันใช้งานไม่ได้ และการที่สนามแม่เหล็กโลกหายไปแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นสาเหตุของหิมะพิษนี้ก็ได้ คือนอกโลกของเราเนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่าแถบรังสีแวนอเลนอยู่ เป็นพื้นที่ที่อนุภาคประจุไฟฟ้าถูกสนามแม่เหล็กของเรากักไว้ เป็นช่วงช่วงหนึ่งของอวกาศที่มีรังสีเข้มข้นมากๆครับ ซึ่งตอนปกติมันก็ไม่เป็นอะไร ขนาดพวกภารกิจส่งคนขึ้นอวกาศที่ต้องผ่านแถบรังสีนี้ มันยังไม่เป็นอะไรเลย แต่ก็ที่เป็นแบบนั้น มันก็เพราะมันมีการป้องกันครับ และถึงผ่านมันก็ผ่านแค่แป๊บเดียว โดนรังสีเนี่ยอย่างมากแค่ 10-13 แรดต่อ 15 นาที ขณะที่โดสอันตราย ขีดอันตราย มันอยู่ประมาณ 300 แรดต่อ 1 ชั่วโมง ในช่วงนี้ถ้าไม่รักษานะครับ โอกาสเสียชีวิตคือ 50-50 แต่ถ้าโดนแบบ 5,000 ขึ้นไป คือการันตีเสียชีวิตในเวลาไม่กี่วัน เพราะงั้นลองคิดดูนะครับ ถ้าจู่ๆสนามแม่เหล็กหายไป มันจะเกิดอะไรขึ้น คำตอบ รังสีบริเวณแถบรังสีแวนอเลนมันจะตกลงมายังโลก เกิดเป็นหิมะพิษที่เราได้เห็น แต่ก็น่าสงสัยอยู่ว่ารังสีพวกนี้มันต้องสูงมากขนาดไหน ถึงจะสามารถสังหารคนได้ในเวลาไม่กี่วินาที ผมลองไปหาข้อมูลดูเล่นๆนะครับ และพบว่าโดสรังสีที่สามารถสังหารคนได้ในเวลาไม่กี่วินาที มันอยู่ราวๆ 100,000 แรดครับ ผมไม่รู้นะครับว่า RAD มันอ่านว่า rad ไหมนะครับ ถ้าอ่านไม่ถูก คอมเมนต์บอกด้วย โดยแน่นอนครับ ตัวซาโวเขาไม่ยอมไปกับตาโน่ถ้าไม่มีลูกตัวเองไปด้วย มันเลยทำให้เขาต้องออกไปตามหาเธอคนเดียว ทว่าในภายหลังทาโน่เองก็ออกมาช่วยด้วย ซึ่งในช่วงแรกมันก็ไม่มีอะไรมากครับ พวกเขาเจอทหารบอกให้ไปค่ายที่กัมโปเดมาโย แต่ก็ไม่นานครับทั้งหมดดันโดนสิ่งมีชีวิตประหลาดโจมตี ไม่ต้องบอกก็รู้ พวกมันคือเอเลี่ยน คะเนได้เลยว่าสาเหตุที่แม่เหล็กโลกหายไป มันเป็นผลมาจากการโจมตีของเอเลี่ยนพวกนี้ครับ จากที่สังเกตดู เอเลี่ยนพวกนี้มันมีลักษณะคล้ายกับเต่าทองขนาดใหญ่ครับ มีขาเป็นข้อปล้อง6ขา ที่คู่หน้ามีลักษณะคล้ายกับก้ามปู บริเวณทรวงอกมีรูขนาดใหญ่ ที่สามารถยืดหนวดยาวออกมาได้ พวกเอเลี่ยนจะใช้หนวดพวกนี้สำหรับจับเหยื่อครับ ก่อนจะทำการพ่นใยมาห่อไว้คล้ายกับแมงมุม โดยเพื่อหาทางรอด ซาโวกับตาโน่ทั้งสองต้องเข้าไปร่วมมือกับผู้รอดชีวิตกลุ่มหนึ่งที่โบสถ์ ที่นั่นฮวนได้เล่าอดีตของตัวเองให้ฟังครับ คือตั้งแต่มีหิมะตก เวลาฮวนเจอเหตุการณ์ร้ายๆ ตัวเขาก็มักจะเห็นภาพหลอนครับแล้วนิ่งไปเลย เขาเลยสงสัยว่านี่มันเป็นอาการ PTSD หรือเปล่า อย่างไรก็ตามฮวนก็ได้คำตอบว่ามันไม่น่าใช่นะครับ โดยเป้าหมายของพวกฮวนณตอนนี้ มันคือการช่วยผู้รอดชีวิตในโบสถ์หลบหนีครับ หาที่ปลอดภัย พวกเขาเลือกใช้อุโมงค์เก่าบริเวณถนนเส้นหนึ่ง ทว่าในตอนที่ทั้งหมดพยายามหลบหนี พวกเขาก็ดันโดนเอเลี่ยนโจมตี บีบให้พวกคนที่เหลือที่โบสถ์ต้องเผาโบสถ์ทิ้ง เป็นการล่อลวงความสนใจ ทว่าสิ่งแปลกคือ ภาพโบสถ์ไฟไหม้ที่ฮวนเห็นระหว่างหนี มันดันตรงกับภาพหลอน PTSD ที่ฮวนประสบอยู่ ทำให้เราเชื่อได้ว่าบางทีสิ่งที่ฮวนเห็นมันอาจจะไม่ใช่ PTSD ครับ แต่เป็นนิมิตต่างหาก ความซับซ้อนยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก เมื่อตาโน่กับซาโวกลับมาและพบว่าลูกสาวของซาโวอยู่ที่บ้านแล้ว พวกคนที่รออยู่บอกว่าอยู่ดีๆลูกของซาโวก็เดินมา บอกตัวเธอจำได้ว่าพ่อมักจะมาเล่นไพ่ที่บ้านของลุงตาโน่ ซึ่งเมื่อทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าแล้ว เป้าหมายถัดไปมาเหลือแค่หาที่ปลอดภัยครับ ตาโน่มุ่งเป้า อยากจะพาทุกคนเดินทางไปยังเกาะที่มีบ้านพักส่วนตัวทว่าเมื่อไปถึงท่าเรือ พวกเขาก็ดันพบว่าทะเลส่วนใหญ่มันแห้งไปแล้วทำให้ทั้งหมดต้องเปลี่ยนแผน กลับมาถกกันว่าจะไปไหนดี จะยังไปเกาะอยู่ไหม หรือจะไปค่ายทหารที่กัมโปเดมาโย เมียซาโวเชื่อว่าพวกเขาควรจะพาลูกไปค่ายทหารครับ เพราะที่นั่นมีโรงพยาบาล ส่วนซาโวเชื่อว่าลูกแค่อยากพักที่เงียบๆเลยจะไปเกาะ อย่างไรก็ดีผลสุดท้าย ทั้งหมดก็ยังเลือกมุ่งหน้าไปเกาะดังเดิมครับ แต่พวกเขาต้องเปลี่ยนเส้นทาง หาพื้นที่ที่มันมีแหล่งน้ำซะก่อน ในช่วงการเดินทางนี้ ทั้งกลุ่มตัดสินใจแวะที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งครับ หลังพบว่าผู้รอดชีวิตมากมายอาศัยกันอยู่ที่นั่นอย่างสงบ พวกเขาเลยคิดจะพักกันที่นี่ แต่ก็ไม่นานครับลูกสาวของฮวน เธอเริ่มแสดงอาการผิดปกติออกมา บีบให้พวกเขาต้องตัดสินใจกันอีกรอบ สรุปแล้วจะไปเกาะหรือไปค่ายทหาร ในครั้งนี้ตาโน่สนับสนุนให้ไปค่ายทหารครับ บอกฮวนว่าเรือของเขามันไม่อยู่แล้ว ลูกสาวของฮวนน่าจะเป็นคนเอาไป และดูเหมือนว่าเธอจะจำอะไรไม่ได้เลยทำให้ตาโน่คิดว่าควรจะพาลูกของฮวนไปยังโรงพยาบาลที่ค่ายทหารดีกว่า ซึ่งในช่วงกลางคืนของวันนั้น ลูคัสเพื่อนอีกคนหนึ่งในกลุ่มได้หายตัวไปครับ ไม่มีใครรู้กระทั่งเช้าวันถัดมา ในตอนนั้นมันมีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นมากมาย หิมะหยุดตกทำให้พวกเขาสามารถออกไปด้านนอกโดยไม่ต้องสวมชุดป้องกัน ตาโน่มีโอกาสลองเช็คเข็มทิศดูทำให้พวกเขาทราบว่า ขั้วแม่เหล็กโลกมันกลับมาแล้ว แต่ตอนนี้มาสลับกันอยู่ เหนือเป็นใต้ใต้เป็นเหนือ แต่การสลับกันของขั้วแม่เหล็กตรงนี้ มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ มันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่จะใช้เวลาค่อนข้างนาน ครั้งล่าสุดเมื่อประมาณ 780,000 ปีก่อน ทว่าพวกผู้รอดชีวิตทั้งหมดก็ดีใจกันอยู่ได้ไม่นานครับ เนื่องจากมันมีคนกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาโจมตี คนน้อยมากครับ 3 คนเอง ขณะที่ฝ่ายห้างเนี่ยมีเป็นสิบๆทำให้พวกผู้บุกรุกโดนจัดการไป และไม่นานนักพวกทหารก็ปรากฏตัวครับ พวกเขาเดินทางมารับผู้รอดชีวิต แต่ที่แปลกคือหนึ่งในคนที่นั่งรถมากับทหารด้วย คือลูคัสที่หายตัวไป เขาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าอยู่ดีๆหลังซัดบูลาเบลไปก็ภาพตัด และมาโผล่กลางถนนไกลจากตัวห้างมากๆ อย่างไรก็ตาม จากความช่วยเหลือของพวกทหารมาเลยทำให้ทั้งหมดสามารถเดินทางมายังตัวค่ายได้อย่างปลอดภัยครับ ในค่ายทหารที่กัมโปเดมาโยนี้ซาโวเขายังมุ่งมั่นที่จะเดินทางไปยังเกาะครับแม้จะมีเสียงคาดคั้นจากทั้งตาโน่และเมียของเขาก็ตามทว่าก่อนที่จะได้ลงมือทำอะไร พวกตาโน่และฮวน ทั้งสองก็ถูกทาบทามให้มาทำภารกิจซะก่อน เป็นภารกิจที่พวกเขาจะต้องบุกเข้าเมืองและส่งสัญญาณวิทยุออกไป เป็นการช่วยเหลือผู้รอดชีวิต โดยพวกทหารจะใช้หัวรถจักรเก่าบุกป่าเข้าไปเลย ซึ่งแผนนี้มันก็เป็นไปได้ด้วยดีครับทว่ามันก็มีสิ่งแปลกอยู่ อย่างแรกคือในตอนที่บุกเข้ามาในเมือง พวกเขาพบว่ารางรถไฟมันขาด จากที่มันมีซากเครื่องบินขวางไว้อยู่ ที่น่าสงสัยคือฝีมือใคร และมันไม่ใช่เอเลี่ยนแน่นอน เพราะพวกมันบินไม่ได้ เมื่อพูดถึงเอเลี่ยน สิ่งแปลกอย่างที่2ครับ ตลอดการเดินทางทำภารกิจ พวกเขาไม่พบเอเลี่ยนสักตัวหนึ่งเลย จนมันชวนกังวลว่าพวกมันหายไปไหน อย่างไรก็ดีครับ ทั้งหมดก็สามารถทำภารกิจได้สำเร็จ ส่งสัญญาณวิทยุออกไป เป็นการเตือนผู้รอดชีวิตทุกคนที่ยังอยู่ ทว่าในคืนเดียวกัน เรื่องก็เกิดขึ้น ลูคัสได้แสดงอาการแปลกไป เขาเริ่มสติแตก บอกว่ามีคนฟังทุกอย่างอยู่ และต้องการทำลายรากฐานของมนุษย์ ก่อนที่เขาจะทำอัตวินิบาตกรรม เท่านั้นไม่พอ พวกฮวนกับคนที่เหลือ พวกเขาก็โดนโจมตีครับ ไม่ใช่จากเอเลี่ยน แต่เป็นมนุษย์ด้วยกันเอง และหนึ่งในนั้นเคยเป็นพวกเขา จนเชื่อได้ว่ามันน่าจะมีการหักหลังและไส้ศึกกันแน่ๆ อย่างไรก็ตามฮวนกับตาโน่และทหารอีก 2-3 คน พวกเขาก็สามารถรอดมาได้ครับ ก่อนจะเดินทางมุ่งหน้ากลับไปยังกัมโปเดมาโย เว้นเพียงแต่ว่าตัวฮวนตัดสินใจไม่ไปด้วย เขาทราบมาว่ามันมีบางอย่างอยู่ที่สนามฟุตบอล อาจจะเป็นฐานของพวกกบฏ ตัวฮวนเลยอยากลองไปสืบดู ส่วนพวกที่เหลือก็ให้นั่งรถไฟกลับกัมโปเดมาโย โดยเมื่อฮวนไปถึง เขาก็พบว่ามันมีพวกกบฏอยู่ที่สนามฟุตบอลจริง เขาคิดถูก แต่มันติดอยู่ตรงที่เขาคิดถูกครึ่งเดียว เพราะนอกจากกบฏแล้ว พวกเขายังพบเอเลี่ยนแมลงด้วย ที่ทั้งหมดกำลังร่วมมือกันอย่างพร้อมเพรียง ราวกับโดนบางสิ่งบางอย่างควบคุมอยู่ ซึ่งในจังหวะที่ฮวนเห็นทุกอย่าง มันก็ทำให้เขาตระหนักได้ครับ ภาพหลอนที่เขาเห็นตั้งแต่ตอนแรก มันไม่ใช่ภาพหลอนจาก PTSD และไม่ใช่นิมิตจากอนาคต แต่มันเป็นความทรงจำจากอดีตต่างหาก ตัวซาโว เขาเคยผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้ว ซึ่งในตอนท้ายเรามีโอกาสเห็นบางส่วนของสิ่งที่ควบคุมผู้คนและเอเลี่ยนแมลงครับ มันเป็นเอเลี่ยนที่มือของมันมีหลายนิ้ว ซาโวบอกว่าเจ้านั่นแหละคือศัตรูที่แท้จริง ก่อนจะตระหนักได้ว่าลูกสาวของเขาก็โดนมันควบคุมเช่นเดียวกัน ความจริงแล้ว Eternaut มันเป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากหนังสือการ์ตูนในชื่อเดียวกันครับ Eternaut ของเอ็กเตอร์ เออร์มาน เวสเฮล ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกไหม มันเป็นหนังสือการ์ตูนที่เก่ามากๆครับ ตีพิมพ์ช่วง 1957 เกือบ 70 ปีที่แล้ว แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆในช่วงนั้น ซึ่งจากความนิยม มันก็ได้ทำให้ตัวเออร์มานพยายามเขียนภาคต่ออยู่หลายครั้งเหมือนกันครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จบลงด้วยความล้มเหลว ทำให้เออร์มานต้องรีเมค เขียนเนื้อเรื่องขึ้นมาใหม่ทั้งหมดในอีก 10 ปีต่อมา ตั้งชื่อให้มันว่า Eternaut 1969 ที่น่าสนใจคือในช่วงนั้น เฮอร์มานใช้หนังสือการ์ตูนของตัวเองเป็นกระบอกเสียงทางการเมืองด้วย เขียนเนื้อเรื่องให้มาเสียดสีกับเผด็จการทหาร อย่างในรีเมคเนี่ย เดิมทีบวยนอสไอเรสจะต้องถูกเอเลี่ยนบุก เฮอร์มันก็เปลี่ยนมันไปครับ เป็นสงครามจากพวกผู้มีอำนาจ เป็นเรื่องราวที่มหาอำนาจของโลกได้มอบลาตินอเมริกาให้กับเอเลี่ยนไป เพื่อการันตีความอยู่รอดของตนเอง comic version นี้มันเป็นที่นิยมไปทั่วยุโรปครับ ทำให้ตัวเฮอร์มานเป็นที่รู้จักกันมากขึ้น ขณะที่ในประเทศตัวเอง ตัวมันถูก cancel โดยต่อมาในปี 1975 เฮอร์มานได้มีโอกาสเขียนภาคต่อของ Eternaut ครับให้ชื่อว่า Eternaut Second Part ซึ่งในระหว่างการเขียนตัวเฮอร์มานเขาถลำลึกกับการเมืองมากยิ่งขึ้นครับไปเข้าร่วมกับขบวนการฝ่ายซ้ายมอนโตเนรอสและเป็นกระบอกเสียงให้กับฝั่งนั้นทำให้ตัวเฮอร์มานเป็นที่ต้องการตัวมากๆส่งผลทำให้การที่เขาจะเขียนหนังสือการ์ตูนต่อได้ตัวเฮอร์มานต้องทำอย่างลับๆคอยส่งต้นฉบับไปให้กับนักวาดทางอ้อมนักวาดบอกว่าในตอนนั้นตัวเขามีโอกาสพบกับเฮอร์มานไม่กี่ครั้งเองและที่สำคัญคือเส้นเรื่องของ Eternaut ภาค 2 มันออกมาภายใต้ความเชื่อทางการเมืองของตัวเฮอร์มานเองครับซึ่งนักวาดไม่ชอบมันมากตัวนักวาดเนี่ยเขาเป็นกลางครับไม่ชอบขวาจัดไม่ชอบซ้ายจัดอย่างไรก็ตามก่อนที่ตัวเฮอร์มานจะเขียนภาคต่อจบเขาก็ถูกอุ้มนะครับหายตัวไปในปี 1977 แต่ที่น่าสนใจคือตัวเรื่องมาถูกเขียนจบในปี 1978 ตัวนักวาดเลยสงสัยใครคือคนที่เขียนตอนจบของ Eternaut อย่างไรก็ตามครับ Eternaut มันก็ยังมีภาคต่ออีก 4 ภาคตามมาหลังจากนั้น แต่ก็ไม่ได้มีผู้สร้างเดิมยุ่งเกี่ยวแล้ว ในหนังสือการ์ตูนภาคแรกได้มีการเรียกเจ้าเอเลี่ยนที่ควบคุมแมลงกับผู้คนว่า The Hand ครับมีชื่อจริงด้วยชื่อมาโนมานอสอะไรทำนองนั้นโดยลักษณะโดยรวมของมัน The Hand จะมีความคล้ายกับมนุษย์มากๆครับนอกจากบริเวณมือที่จะมีนิ้วอยู่มากมายซึ่งในตัวหนังสือมันจะมีความแตกต่างจากซีรีส์ The Hand ใน comic พวกมันจะควบคุมทุกคนผ่านปลอกคอที่เรียกว่า Telecontroller ขณะที่ในซีรีส์มันจะเป็นเสียงเพลงครับแต่ทางนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนตามจริงแล้วในตัวซีรีส์เนี่ย เรายังไม่ได้เห็นเต็มๆนะครับว่ามันใช้วิธีไหนเห็นแค่มันทำมือแล้วมีเสียงเพลงออกมาแค่นั้นผมเลยคาดว่ามันน่าจะใช้เสียงเพลงเพราะว่าที่น่ากลัวคือใน comic ไม่ใช่แค่มนุษย์หรือแมลงพวกนี้เท่านั้นครับที่เป็นทาสแต่ตัว The Hand เองมันก็เป็นทาสเช่นเดียวกันในช่วงหลังของ Eternaut มีการเปิดเผยว่า The Hand นั้นมันเป็นทาสที่ถูกควบคุมโดยเอเลี่ยนที่ทรงปัญญากว่า ตัวเรื่องไม่มีการบอกนะครับว่าเอเลี่ยนพวกนี้มันคือใครหรือมีรูปลักษณ์หน้าตาอย่างไรตลอดทั้งเรื่องเรียกเอเลี่ยนเหล่านั้นว่าพวกมัน they ไม่ก็ them อย่างเดียวแต่ที่เดาได้คือพวกมันจะต้องเป็นเอเลี่ยนที่ทรงภูมิปัญญาและมีเทคโนโลยีสูงส่งมากๆครับจนถึงขนาดสับเปลี่ยนขั้วแม่เหล็กโลกได้ในระยะเวลาไม่กี่วันจริงๆถ้ามีความรู้หน่อยเนี่ยเราก็จะทราบตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับว่า มันมีบางอย่างทำอะไรกับขั้วแม่เหล็กโลกจากการสังเกตออโรรา คือตัวออโรราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่ออนุภาคจากสุริยะโดนพัดมา และถูกขั้วเหนือขั้วใต้ดึงมาชนกันทำให้เกิดเป็นแสงวาบเรียกว่าออโรรา ซึ่งปกติแล้วตัวออโรราพวกมันจะเกิดขึ้นเฉพาะบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กเข้มข้นเท่านั้นครับทำให้มันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นแถบบูเอนอสไอเรสอย่างแน่นอนยกเว้นเพียงแต่มันมีบางอย่างไปทำอะไรกับสนามแม่เหล็ก โดยในฉากจบของตัวหนังสือการ์ตูน จะเป็นการบอกสาเหตุว่าทำไมตัวซาโวถึงทราบเหตุการณ์ทุกอย่างครับ คือในช่วงตอนจบนั้นตัวซาโวกับครอบครัว เกือบจะโดนเอเลี่ยนจับไปครับ แต่โชคดีได้ตาโน่ช่วยเอาไว้สละตัวเองเป็นเหยื่อทำให้ตัวเขาโดนควบคุม โดยตัวฮวนเขามีแผนใช้ยานอวกาศของเอเลี่ยนเดินทางไปที่อื่นครับ ไม่ก็ใช้มันเป็นที่หลบภัย คิดว่ามันคงบังคับเหมือนกับเครื่องบิน ตัวซาโวเขาเลยลองกดนู่นกดนี่ จนไปเปิด time machine เข้าทำให้ตัวซาโวเขาถูกเคลื่อนย้าย ออกมานอกกาลอวกาศ มายังมิติที่ถูกเรียกว่า Continuum 4 ที่นั่นตัวซาโวเขาได้ทราบเรื่องทุกอย่างเพิ่มเติมครับ บอกว่า The Hand พวกมันก็เป็นหนึ่งในเหยื่อที่โดนพวกมันโจมตีเหมือนกันและพ่ายแพ้ โดยหลังจากที่ตัวซาโวได้เรียนรู้วิธีข้ามจักรวาลและเส้นเวลา ตัวเขาก็ได้ออกตามหาครอบครัวที่ขึ้นยานมาด้วยครับ จนสุดท้ายก็มาโผล่ในปี 1959 และมาเล่าเรื่องทุกอย่างให้ตัวเฮอร์มานได้ฟัง ซึ่งเมื่อตัวซาโวทราบว่าปีนี้มันคือปีอะไร เขาก็ได้รีบวิ่งออกนอกบ้านของเฮอร์มานครับ หวังไปพบกับครอบครัว ก่อนที่ไม่นานนัก ตัวซาโวเขาจะลืมเรื่องทุกอย่างไป ทิ้งให้ตัวเฮอร์มานที่เป็นคนฟังเรื่องเล่าทุกอย่าง ถามกับตัวเองว่าจะรับมือกับการรุกรานอย่างไรดี สรุปแล้ว Eternaut มันเป็นเรื่องที่มีหลายองค์ประกอบมากๆครับ ภัยพิบัติ Post Apocalyptic ต้องเอาชีวิตรอดเป็น Survivor จากทั้งคนด้วยกันเอง ลามไปถึงเอเลี่ยนบุกโลก มีการควบคุมจิตใจกันเป็นทอดๆ คน แมลง The Hand แล้วก็สิ่งมีชีวิตสูงส่งที่ถูกเรียกว่าพวกมัน ที่มีกลิ่นความเป็น Lovecraftian มากๆ ไม่เห็นตัวแต่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง มีเทคโนโลยีสูงส่งจนสามารถปรับเปลี่ยนสนามแม่เหล็ก และสร้าง time machine ขึ้นมาได้ เหลือก็เพียงแต่คำถามที่ว่า พวกมันมาโลกทำไมกันแน่ คำตอบมีอยู่ใน Eternaut ภาค 2 นะครับ ผมบอกไปเลยแล้วกัน พวกมันต้องการใช้มนุษย์บนโลกเป็นเหมือนกับเชื้อเพลิงครับ เพื่อใช้สำหรับการเดินทางไปยังดาวบ้านเกิดตัวเอง มันก็น่างงอยู่ว่าเอเลี่ยนที่สามารถสร้าง time machine ขึ้นมาได้ มันจะเดินทางกลับดาวบ้านเกิดตัวเองไม่ได้เลยหรือไง เอาเป็นว่า Eternaut ในภาคหลังๆ มันไปกันใหญ่มากกว่านี้มากนะครับ ภาษาบ้านเราคือออกทะเล ต้องรอดูว่าถ้าแบบซีรีส์มันมีซีซั่น2ต่อ พวกเขาจะทำเรื่องราวของ The Hand และพวกมันออกมายังไง ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่กด sub ฝากจิ้มเบาๆหนึ่งที พร้อมกับกดกระดิ่งข้างๆด้วย ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี ครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.